การเปิดกาชาของเกมนี้ครับก็คือ หยอดน้ำมันเอทานอลอะไรสักอย่างเมื่อกี้เนี่ยนะนี่ลงไปในหินนะครับและสวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้มีเกมมือถือมาแนะนำนะครับชื่อเกมว่า Dr.STONE เป็นภาค Battle Craft นะครับเกมแนววางกลยุทธ์ครับทุกคนนะเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูนะส่วนคนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะมีโหลดในแท็บนะครับทุกคนนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับถ้าใครอยากเล่นเนาะไปเริ่มกันเลยครับนี่เนื้อเรื่องครับเริ่มต้นขึ้นเหมือนกับตัวอนิเมะเลยเนาะก็คือเหมือนจะเกิดเรื่องขึ้นเนาะ นี่ไงเขาก็เล่าคร่าวๆมานะครับว่ามนุษยชาตินะครับถูกสาปให้เป็นหินจากพลังงานอะไรบางอย่างที่ลึกลับมันเองนี่ แต่ว่ามันก็มีบางคนนะครับที่ถูกพลังนั้นทำให้กลายเป็นหินแล้วแต่ว่าก็ยังสามารถกลับคืนสภาพได้นั่นเองครับพระเอกนะครับไอตัวที่มีผมเหมือนหอมๆนะ <laughs> ไอเซนคูนะครับมันก็เป็นเหมือน Dr.STone นั่นแหละนะด็อกเตอร์หินนะครับสามารถที่จะทำให้อะไรสักอย่างที่เป็นหินไปแล้วนะครับถูกสาปไปแล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะครับส่วนไอ้หมอนี่ก็แฟนมันนะถูกทำให้เป็นหินนะมันก็เลยต้องหาวิธีทำให้แฟนมัน กลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้นี่เองครับฉันมั่นใจได้ 1,000,000% เลยนะว่านายยังมีชีวิตอยู่มนุษย์ใช้เวลา2 ล้านปีในการเดินมาจากยุคหินจนถึงปัจจุบัน ตอนนี้เราก็แค่กลับไปยัง จุดนั้นอีกครั้งหนึ่งฉันจะนำโลกกลับคืนมาและฉันกำลังวิจัยอยู่ว่าคนที่กลายเป็นหินไปแล้วจะกลับมาฟื้นคืนชีพได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับหัวสมองของฉันแล้วไอ้หนุ่มเอ้ย พวกเราซึ่งเป็นแค่เด็กมัธยมปลาย2คนนี่ต้องสร้างอารยธรรมที่ว่างเปล่าแค่2คนมันไม่ได้หรอกเราจะกลายเป็นอดัมและอีฟของโลกยุคหินนายคิดว่ามันน่าตื่นเต้นไม่ นี่มันกำลังคุยกับไอ้หมอเมื่อกี้นะครับทุกคนนะ จากนั้นเซนคูก็ใช้เวลาสัก1 ปีนะนี่ก็คือ <laughs> เป็นการย่นเวลาที่อยู่ในบรรทัดเดียวนะครับนี่ใช้เวลา1 ปีเพื่อหาคำตอบนะว่าเขาจะสามารถที่จะทำให้ สิ่งนั้นมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่าเขาก็เลยใช้กฎไนโตรอันมหัศจรรย์ของเขาแล้วก็มูลค้างคาวจากถ้ำ สกัดสิ่งที่พิเศษออกมาได้นี่ไง และในที่สุดครับเขาก็ทำได้นั่นเองครับนี่ส่วนไอ้ไทจูนะครับมันก็ตกใจอย่างมากเลยครับโอ้โหนกนางแอ่นกลับมามีชีวิตอีกครั้งในที่สุดมันก็สมบูรณ์แล้วจากน้ำยาเวนนั่นฉันใช้เวลาเป็นปีเลยนะไทจู นายต้องจัดหา เอทานอล เอ๊ะก็คือของเหลวนะก็คือนายต้องหาของเหลว ก็คือให้ไอ้นี่มาหาวัตถุดิบมานะครับถ้าอยากจะให้ช่วยในการชุบชีวิตอะไรงี้เนาะของใครบางคนที่นายต้องการอะไรงี้ครับทุกคนนะดังนั้นเราจะชุบชีวิตใครขึ้นมาเป็นคนแรกก็ขึ้นอยู่กับนายแล้วนี่ส่วนหมอนี่ก็โอ้จริงเหรอเนี่ยยัดเป็ดนายทำได้จริงๆโอ้สุดยอดไปเลยโอเคประมาณนี้เนื้อเรื่องนะ ผมต้องสารภาพนะผมไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้นะครับทุกคนนะผมก็ไปอ่านมานิดๆหน่อยๆนะครับ ในระหว่างที่กำลังจะออกไปหานะครับนี่ก็เจอราชาแห่งสัตว์ร้ายนะครับนี่ ที่หนีออกจากสวนสัตว์ <laughs> มันคือสิงโตตัวโชว์นะครับ แล้วก็น่าจะต้องจัดการมันนั่นแหละนะโอเคเราก็ต้องน่าจะจัดการมันนั่นเองครับ skip แม่งเลยแล้วกันนะมันน่าจะสู้กันแล้วล่ะ นี่ไง แล้วก่อนที่จะไปสู้นะครับมันก็จะแนะนำนะครับ การเปิดกาชาของเกมนี้ครับก็คือหยอดน้ำมันเอทานอลอะไรสักอย่างเมื่อกี้เนี่ยนะนี่ลงไปในหินนะครับและสิ่งที่กลายเป็นหินไปแล้วก็จะกลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับครับครับงับงับ
ただ一つ約束する。
นี่ได้ใครสักคนนะครับทุกคนนะ
君らには二度と危険ってやつは訪れない。
ไอตัวละครนี้ผมก็ไม่รู้นะมันชื่ออะไรเนี่ย
これからはこの俺が戦うからだ。
ทากาสะอะไรสักอย่างซูกาสะอะไรเนี่ยแหละ <laughs> เอามันเข้ามาในทีมนะครับทุกคนนะ แล้วก็ร่วมต่อสู้ และตัวเกมก็ง่ายมากนะครับในการเล่นนะครับคล้ายๆกับเกม
俺が行く。
เวฟต่างๆนั่นแหละนะนี่ไงก็คือเราก็แค่
任せてくれ。
คลิกไปที่ตัวละครนะครับแล้วก็ใช้ค่าของ เหรียญหินอะไรสักอย่างเนี่ยนะในการ กดเลือกเอาตัวละครเพิ่มออกมานะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือคอมโบนะ และตัวนี้มันจะเพิ่มขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรากดซ้ำอีกรอบหนึ่งนี่ไงมันก็จะเป็น300นะครับถ้าค่าตรงนี้ขึ้นถึง300เราก็จะกดได้อีกครั้งหนึ่งนี่ไงมันก็จะกลายเป็น450นะครับเพราะว่าไอ้พลัง ไอ้ค่าการออกของตัวนี้เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่เองเนาะมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆพูดง่ายๆนะครับวิธีเล่นก็ ง่ายจัดแบบนี้เลยนะครับทุกคนเอ๋ยอ่ะ ไปดูกันครับว่าเนื้อเรื่องมีอะไรอีกบ้างนี่ไง ไอ้หมอนี่ครับมันก็มาช่วยเรานะครับนี่ในระหว่างที่เรากำลังจะโดนกัดตูดนั่นเองครับนี่ไอ้หมอนี่เป็นคนดีนะ หมอนี่นี่ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับซึกาสะอะไรสักอย่างเนี่ยนะนี่ โอเคอันนี้ไอ้หมอนี่นะครับมันออกมานะครับแล้วมันก็บอกกับเราโคตรดีเลยนะมันบอกว่าคุณทั้งคู่นะ ปลอดภัยแล้วผมสัญญาได้เลยว่าจะไม่มีแมลงไปกัดต่อยพวกคุณ จากนี้ไป ผมจะเป็นคนที่ต่อสู้เอง นี่ ไอ้เซนคูแล้วว่าหัวเราะอีอีอาอาอีกแล้วนะครับเนี่ย โอ้เจ็บแมวเหมียวมากเลย หน้านี่มันแข็งแกร่งเกินไปนะเนี่ยคงจะไม่มีอะไร คงจะไม่มีทางหยุดนายได้ เป็นหมื่นล้านเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวเชียวอะไรสักอย่างนะ พูดคล้ายๆหนังการ์ตูนโทริโกะนิดหนึ่งนะ <laughs> นี่ ซึคาสะ ชิชิโอะ ซึคาสะนั่นเองครับไอหมอเมื่อกี้นะซึคาสะนะครับทำให้ กลุ่มนักล่า นี้ ดีขึ้นนะกลุ่มนักล่าก็หมายความว่าไอ้3ตัวเมื่อกี้นะ มันมาเพิ่มนั่นเองครับ ไอ้พวกนี้เราอาจจะต้องอ่านนะถ้าเราอยากรู้เนื้อเรื่องเนาะเราก็จะเล่นชิวๆไปแล้วกันนะอย่าเพิ่งรีบนะทุกคนนะ <laughs> เพราะว่า ตัวเกมนี้มันจะเน้นเนื้อเรื่องนะไม่เน้น gameplay ทุกคนสังเกตป่ะ gameplay แม่งง่อยสุดๆเลยนะแค่ <laughs> เอาตัวละครมาตีกันตัวกลมๆน่ารักน่ารักแค่นั้นเองเนาะ นี่เขาบอกว่า ตอนนี้ทั้ง3คนนะครับกำลังนำอาหารนะครับมากินกันนะแล้วก็ กำลัง รวบรวมอาหารนะครับเนื่องจากตอนนี้นะครับ เหมือนทั้งโลกนะกลายเป็นหินไปแล้วนะครับเหลือแค่3ตัวนี้นะแล้วก็อื่นๆนะที่ยังไม่เป็นหินนั่นเองครับนี่ เราก็ต้อง สิ่งแรกที่เราจะต้องทำเพื่อพัฒนาอารยธรรม คือแคลเซียมคาร์บอเนตนี่ไงเราต้องหาแร่แคลเซียมคาร์บอเนตเพื่อ มาทำยาอะไรสักอย่างเพื่อฟื้นคืนชีพนั่นแหละเนาะ นี่ ไม่มีอะไรตื่นเต้นนอกจากแคลเซียมคาร์บอเนตแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไอ้สิ่งนี้เราจะต้องไปหามันและมันน่าจะต้องตื่นเต้นแน่นอนเลยทีเดียวเชียว เราต้องทำเกษตรกรรมก่อสร้างนะ แล้วก็ต้องหา สบู่มาขัดตูดด้วย อาบน้ำนั่นแหละนะ <laughs> การเจ็บป่วยหมายถึงการจบสิ้นของโลกใบนี้เศษชิ้นส่วนเล็กๆอ้าวอะไรวะเนี่ย <laughs> เศษชิ้นส่วนเล็กๆอ๋อมันอาจจะปกป้องเชื้อโรคไม่ได้แต่มันก็คือ หินแห่งชีวิต ที่เราในโลกนี้ไม่มีการแพทย์อะไรสักอย่างนะครับทุกคนนะอันนี้ก็เหมือนกัน พูดคุยปลุกใจกันอยู่นั่นเองครับสกิปไปเลยแล้วกันนะ พูดเยอะเจ็บคอจริงพวกมึง3คนเนี่ย อ้าวอันนี้อยู่ดีก็โยอีกแล้วว่ะทุกคนเกิดอะไรขึ้นวะ เอ้าเจอสิงโตไลออนอีกแล้วอ่ะนี่ไง แกกำลังจะเจอสิงโตสิงโตกำลังกำลังไม่ใช่นี่ แกจะฆ่าสิงโตด้วยมือเปล่างั้นเหรอ มันเร็วไป <laughs> มันเร็วไปหมื่นล้านเปอร์เซ็นต์เว้ยหนูอะไรอย่างงี้นะ นี่ไงก็มีอาวุธด้วยเหรอ นี่ส่วนหมอนี่ก็น่าจะมาช่วยสู้ละมั้งนี่ไงน่าจะเข้าไปบวกแล้วล่ะผม skip เลย อ๋อสู้กันสุดเสร็จแล้วเหรอไม่ให้เราเล่นเหรอ <laughs> ดูดิเนื้อเรื่องเกมแม่งยาวจัดเลยนะครับผ่านไปไม่กี่วัน ในการเดินทางสู่ฮาโกนี่ นะมันจะเดินเฮ้ย นี่ไงมันชุบชีวิตเจ๊คนนี้แล้วว่ะ นี่ไง เห็นป่ะเรา skip ไปเมื่อกี้ไม่รู้เนื้อเรื่องเลยทุกคน <laughs> ถ้าใครอยากรู้เรื่องก็ลองไปเปิดอ่านดูนะ อย่างกับหนังการ์ตูนใช่ไหมสิ อย่างกับหนังสือการ์ตูนเลยว่ะโธ่ <laughs> นิ้วเท้าของ เธอยังเป็นหินอยู่เลย วันก่อนนิ้วเท้าของเธอยังเป็นหินอยู่เลยนะ ประมาณนั้นนะครับ นี่ก็เหมือนว่าเราไปช่วยเธอแล้วนี่เองครับ อันนี้น่าจะเป็นแฟนของไอ้หมอนี่เนาะ ยังไงต่อเนี่ย อ๋อ ฉันเดาว่ามันโอเคแล้ว แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ไม่ ยังไม่โอเคหรอก เฮ้ย ทำอะไรวะเมื่อกี้ ฟิบฟิบ จุ๊บกันปะเนี่ย แต่มึงไม่หันหน้ามาหากันล่ะ หันหน้ามาหากูจังเลย ทำไมเนี่ย อีเจ๊คนนี้บอกว่าหนาวอ่ะ หนาวทำเป็ดอะไรเธอ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ นี่ อ๋อ หาอะไรมาใส่เท้าให้เหมือน อ๋อ ความหมายก็คือมันไม่มีรองเท้าใส่นะครับ ตอนนี้นะ ไอ้หมอนี่ก็เลยจะไปหารองเท้ามาให้นะครับ ดังนั้นน้ำยาคืนชีพก็มีคุณสมบัติในการรักษาโรคด้วย งั้นเหรอ นี่ เฮ้ย อาจเป็นไปได้ว่าไม่ใช่แฟนก็ได้มั้ง เจ๊คนนี้อาจจะเป็นน้องสาวของไอ้หมอนี่นะครับ ผมบอกก่อนนะ ผมไม่เคยดูหนังการ์ตูนเรื่องนี้นะทุกคนเอ๋ย นี่ เอ้า กำลังจะอ่านอยู่เนี่ยมันหายไปไหนเนี่ยทุกคน อ๋อ นี่ไง อุ้ย ตอนนี้เรายังมีชีวิตอยู่ อ๋อ ใบหน้าของเรานี่มันยิ้มแย้มแล้ว มันไม่เศร้าอีกแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยนะครับ โอเค สคิปไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะ เราก็ช่วยอีเจ๊คนนี้มาแล้วล่ะนะ ต่อไปทำอะไรอีกบ้างเนี่ยมาดูหน่อยสิ อ๋อ ต่อไปจะทำอาหารมีการคราฟด้วย อ๋อ เกมนี้มันเป็นเกม Battle Craft เนี่ยก็คือต่อสู้แล้วก็คราฟ <laughs> ก็คือเราต้องหาของมาคราฟนู่นนี่นั่นใช่ไหมเนี่ย อย่าบอกนะว่าต้องสร้างบ้านด้วยเนี่ย กูดูทรงแล้ว นี่ไง สร้างอาณานิคมก็จังหวะนี้ ทำไงต่อล่ะ อ๋อ มาบดยาเหรอ ก็เอาง่ายๆเลยก็คือพระเอกมันเป็นหมอเนาะ พูดง่ายๆ ถ้าพูดตรงๆ มันเป็นหมอ เราก็ต้อง ทำยาคราฟนู่นนี่นั่นด้วยนี่ครับทุกคนพูดง่ายๆนั่นก็คือวันแรกครับ
ああ、終わりがてえ。
โอ้โห วันที่2แจกบาร์ทุกคน <laughs> วันที่4ถึงจะแจกเพชรนะครับ
<laughs> これはすごいね。
เฮ้ยมี2อันเลยว่ะ
なんだこれは。
อุ้ยนี่ไง เจ๊คนนี้ชื่อ
よくわからんが試そう。
โคฮาคุนะครับ นี่โตสุดแล้วในเกมนะครับ เหมือน เฮ้ย วันที่3เราจะได้เธอทุกคนนี่ไง ไม่ใช่ได้อย่างนั้นนะครับ ได้ตัวละครเธอมาอยู่กับแก๊งของเราอะไรเงี้ย นี่แล้วก็มีประกาศนู่นนี่นั่นครับทุกคนเล่นไงเนี่ย Battle Character อัพเกรดตัวละครได้ไหมดูดิ ดูก่อนดูก่อน อัพไม่ได้เลยไม่มีอะไรให้อัพเลยทุกคนเลย นี่มาทุกตัวครับทุกคนตอนนี้เรามีตัวละคร3ตัวนะครับ นี่ไง Battle ตามเนื้อเรื่องเลยใช่ไหม chapter ที่1มีกี่ chapter เนี่ยโอ้โห21 chapter กูจะบ้าตาย <laughs> อ่ะมาเล่น chapter 1เลยแล้วกันนะครับเอ้าไอหมอนี่ไปไหนอ๋อนี่ไง battle ต้องใช้เนื้อ4อันนะครับทุกคนนะเรามีเนื้ออยู่
見せてやるよ。
40 อันให้40 อันนะเมื่อกี้ใช่ไหม
科学力をな。
หรือเท่าไหร่ไม่รู้นะ ช่างมันเถอะอ่ะเล่นก่อนแล้วกัน
俺が行く。楽しい楽しい実験のお時間だ。
นี่ เกมก็อารมณ์แบบว่ากลายเป็นยุคหินอีกครั้งหนึ่งเหรอ
任せてくれ。
อ๋อ การที่เรากดไปที่ตรงนี้น่ะมันไม่ใช่ว่าจะเอาไอ้ตัวนี้เพิ่มมาอีกคนหนึ่งนะครับ
科学文明のレベルアップだ。
มันเป็นการเพิ่ม เลเวลของตัวละครนั่นเองครับทุกคนนะ นี่ไง
科学のとっておきってやつだ。
โอเคเกมก็จะเป็นทรงนี้ นี่โอเคอ้าว
任せてくれ。上出来じゃねえか。
ตีพวกโจรเสร็จ
100億万点やるよ。
หรือว่าตีตัวร้ายเสร็จโจมตีเสร็จก็ต้องมาโจมตีบ้านคนอื่นด้วยนะครับเนี่ย <laughs> จ้า เฮ้ยเราได้เพชรมาโคตรเยอะเลยว่ะเมื่อกี้แต่มันหายไปไหนหมดวะ อ่ะเล่นไปก่อนแล้วกันเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนเลย เพิ่มอีกไม่ได้เลยเนี่ย แล้วเปิดกาชาได้แบบว่าเดี๋ยวผมก็ดูก่อนนะ แต่น่าจะเปิดไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่มีเพชรเลยสักเม็ดเลยนะ นี่ไงตรงนี้อาจจะเฮ้ยนี่ไงมันแจกเพชร100 เม็ดนี่ เฮ้ยมันแจก100 เม็ดเลยว่ะโอเคมาเปิดดูซิกดตรงไหนน่าจะกดตรงนี้นะ นี่ไง มีกี่แบบเนี่ยให้เปิดเนี่ย นาซึมิอะไรสักอย่างตั้งหลายคนนะ เฮ้ยเรามีตั้ง 3,000 เพชรเจ็ดแค่กดเลยแล้วกัน กดแม่งเลยครับทุกคน เอ้าไม่ได้เหรออ้าว กดฟรีเลยแล้วกันน่ะไม่รู้แหละมันคืออะไร อ๋อมันเปลี่ยนคนเทน้ำกับปูด้วยทุกคนน่ะจัดไป <laughs> มาดูกันครับ เราจะได้ตัวละครไหมเฮ้ยสีกือว่ะดูทรงแล้ว เฮ้ยนี่ไงได้สีทองอันนึง เฮ้ยได้ตะลุงคาเซกิว่ะทุกคน
やっぱよ、
อันนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไร
必要でしょ。
นี่ได้ไอ้หนู จินโล่นะครับจินโล่อ่ะ โอ้โหได้มาหลายคนเลยว่ะ เฮ้ยได้หมอนี่ด้วย SSR เลยว่ะใครไม่รู้นะ โอ้ได้สาวทรงโตลูอินะครับไม่ใช่ โคฮาคุนะครับแล้วก็ได้พระเอกมาซ้ำอีกรอบหนึ่ง
ゼロから科学文明を作り出す。
โอ้ยตัวนี้ SR ว่ะไอคนนี้ชื่อว่าโครเมียม
そるぜ、これは。
นี่ไงผมก็จดมานะไม่กี่ตัวแล้วทุกคนเลย เฮ้ยได้อยู่นะ เฮ้ยผมขออนุญาต เฮ้ยฟรี 3,000 เหรอ จัดอีกดอกแล้วกันนะเอาให้หมดเลยทีเดียวกด skip เลย Skip เลยได้ตามนี้เนาะ ได้พระเอกอีกแล้วว่ะ แต่เป็น SR นะ หมดยังวะ เหลือ200ไปทุกคนเปิดอะไรดี อันนี้ 3,000 เลยว่ะ 3,000 ไม่น่าจะเปิดได้เนาะ เรามี200เปิดได้ไหม เปิดได้อีกทีเดียว ไม่ได้ว่ะทุกคนต้อง300ขึ้นไปนะ แสดงว่าตัวเกมมันก็จะให้เราเปิดแค่2ครั้งนี่แหละมั้ง ทีนี้ ก่อนที่เราจะไปสู้เราก็ต้องจัดตัวละครใช่ไหม นี่ไงผมสงสัยว่าถ้าเรามีตัวละครหลายตัวนี่เราจะอัปเกรดได้ไหม แบบว่าหลอมตัวละครไม่ได้ว่ะ เฮ้ย หลอมตัวละครไม่ได้ว่ะทุกคนอ่ะ battle หน่อยดิ ตอนที่เราจัดทีมเนี่ยมันจะเป็นยังไง อ่ะ โหดูดิตัวละครมาเยอะ เอาตัวนี้ออกได้ไหมเนี่ย พระเอกซ้ำเหมือนนี่ไงอยากได้ตัวทองเฮ้ยนี่ไง พระเอกมันก็กลายเป็นตัวทองแล้วว่ะ ไอ้นี่มีตัวอื่นไหม นี่เปลี่ยนเลยทุกคนเอาตัวเทพๆมาใส่ข้างบนให้หมด มีใครอีกบ้างไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ เอ้ยตัวนี้เจ๊คนนี้น่าจะโหด มีใครอีกบ้าง ไอ้ตัวนี้น่าจะโหดนะมันเป็นสีทองทุกคน <laughs> อะไรก็ตามที่เป็นสีทองน่าจะโหดนะ ไปดูกัน นี่เอาผู้หญิงออกมาโหนี่ไงเจ๊คนนี้ นี่ตัวนี้สีทองเลยนะทุกคนเอ้ยโหดจัด นี่โอเค เห็นไหมตัวละครเยอะขึ้นมันก็โหดเกินนะทีนี้
科学文明の
<laughs> โหดจัดชนะเลยดูดิแป๊บเดียว ว้า ได้เล่นไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะจนกว่าจะเหนื่อย <laughs> อันนี้คืออะไรเนี่ยข้างล่างเนี่ย ใส่ยาเข้าไปเหรอ เป็นไปได้ว่าใส่ยาได้แล้วมั้ง auto ก็ได้ทุกคนนี่ไง แล้วก็ skip ให้มันเร็วขึ้นก็ได้นี่ไง โอ้ยง่ายว่ะเกมนี้ นี่โอเคให้มันสู้กันไป นี่แรกๆก็น่าจะง่ายแบบนี้นะ ผมคิดว่านะ ถ้าเราเล่นผ่าน chapter หนึ่งนะ มันน่าจะมีเนื้อเรื่องออกมาให้เราอ่านนะ เพราะว่าเกมมันน่าจะเป็นทรงนั้น นี่สมมติว่าเราเล่นจบนี้ใช่ไหม ถ้าเราจะไปแค่ chapter ที่2ก็น่าจะมี เขาเรียกว่านะ มีเรื่องให้ดูเนาะ เรามาดูกันหน่อยซิว่ามันจะถูกต้องอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะ
これで終わり。
นี่ <laughs> ตีโคตรแรง ไม่ต้องทำอะไรเลย อ้าว ตายหมดแล้ว
じゃねえか。100億
ก็ได้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ <laughs> ยังไงได้เพชรมา อะไรวะนี่ ต้องทำแรง เขาเรียกว่าไงนะ เพื่อเปิด key mission 2เหรอ ทำไงวะเนี่ย เราก็ได้เต็มหมดแล้วนี่ เดี๋ยวดูก่อนนะไม่ให้ทำอะไรวะ แรงตรงนี้หรือเปล่า แรงอีเวนต์เนี่ย ต้องเล่นอันนี้2ด่านก่อนมั้งคิดว่านะเดี๋ยวดูก่อนนะว่าใช่ไหม เอามันหมด เอานี่หมด เนื้อหมด ทำไงล่ะ เราต้องเพชรไปซื้อ60อ่ะ เอาเนื้อไปซื้อนะครับ หรือว่าเอาเพชรก็ได้อ่ะ มาดูดิว่ามันคืออะไร ใช่ไหม
見せてやるよ。
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทุกคนว่าใช่หรือเปล่า
力をな。
วิธีผ่านด่าน
楽しい楽しい実験の。
เนี่ยตีเข้าไป เฮ้ย ตียากทุกคน เราจะรอดปะเนี่ย
科学のとっておきって。
อ้าว พระเอกตายแล้วเว้ย เฮ้ย สู้ไม่ได้เลยว่ะทุกคน อ้าว แพ้ เย็ดแค่ อ้าว ต้องผ่านนี้2ด่านเหรอ <laughs> แล้วกูจะเล่นผ่านยังไงเนี่ย นี่ mission เก็บไว้หน่อยแล้วกัน เอานี่ไงมีเนื้อเรื่องว่ะ มีเนื้อเรื่องมาทุกคนอยู่ดีก็มีเนื้อเรื่องออกมาเฉยเลย ดังนั้น เซนคูและเพื่อนๆและเหล่าพ้องเพื่อนก็เดินทางมาถึงฮาโกนี่เนาะ อยู่ดีก็เดินทางมาถึงแล้วว่ะทุกคนไปงงๆเลยกู <laughs> จ้า เฮ้ย นั่นมันบ่อน้ำพุร้อนหรือเปล่าลงไปแช่ตูดกันดูดีกว่าไหม นี่เฮ้ยอย่าลืม เราอย่าลืมสิว่าเรามาที่นี่ทำเป็ดอะไรยังมึงจะมาแช่น้ำร้อนทำไมเล่า อ๋อ มันน่าจะพูดประมาณนี้นะ เรามาที่นี่เพื่อสร้างอาวุธ อ๋อ เพื่อสร้างอาวุธแล้วก็ต่อสู้กับซึคาสะอ่ะ ต่อสู้กับซึคาสะ อะไรคือซึคาสะวะคนอ่ะ <laughs> ต้องไปนั่งดูแล้วล่ะผมว่านะนี่สิ่งประดิษฐ์นี้มันจะยิ่งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเลยทีเดียวเชียว <laughs> นี่ มันคือโทรศัพท์งั้นเหรอ สิ่งที่นายพูดเนี่ย ใช่หนุ่มที่เขารักมือถือนะอยากถ่าย TikTok เหมือนกันแต่มันไม่มีอะสิโดวัยรุ่นแซง คำตอบก็คือปืน เราจะผลิตดินปืน โอ้โหมันจะใช้ปืนเลยทีเดียวเชียว ยุคหินเกิดขึ้นเมื่อ2ล้านปีก่อน ดินปืนที่เพิ่งถูกประดิษฐ์ขึ้นมา มัน เพิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาก่อนหน้านี้แค่700ปีเองนะ นี่เรื่องน่าดูว่ะ ต้องไปดูแล้วผมว่านะ สนุกดีว่ะ นี่โดยพื้นฐานแล้วเรากำลังก้าวไปยังข้างหน้า ประมาณ 900ถึง700 ปีในอารยธรรมของเรา
これは。
เฮ้ย สรุปแล้วทุกคนนี่กลายเป็นหินหมดเลยเหรอ เหลือแค่ไอ้พวกนี้เหรอ <laughs> นั่นคงทำให้เรื่องนี้ดูมีสีสันมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวเจียว อ๋ เนื้อเรื่องประมาณนี้ นี่เราจะต่อสู้พร้อมกับไอ้หมอนี่นะ คิดว่างั้นนะ ไอ้หมอนี่ใครก็ไม่รู้อยู่ดีก็มาเป็นคนดีกับเราเฉยเลยนะครับ skip เลยแล้วกันทุกคนนะเนื้อเรื่องประมาณนี้ประมาณนี้ เฮ้ย อย่าบอกนะปลดล็อกเพื่อที่จะมานั่งดู เนื้อเรื่องใช่ไหมเนี่ยเกมนี้ อ่ะรับให้หมด มีอะไรรับให้หมด อันนี้ทำไมไม่ได้วะ อ๋อรับได้นี่รับได้รับได้ โอเคมีอะไรอีกบ้าง นี่ไงมีตรงนี้ อ่ะ นี่ แล้วมีอะไรอีก ตรงนี้เหมือนเป็น safe house ของทุกคนนะครับ up level safe house อ๋อ โดยการเอาหินนะครับ อันนี้ก็คือการ craft เหรอแล้วมันจะ craft ยังไงวะทุกคน กด craft ได้ไหม วิธี craft นี่ไม่รู้นะว่า craft ยังไง discard เหรอ อันนี้ไม่แน่ใจ เอาอยู่ดี mission ก็ผ่านเฉยเลยว่าไม่รู้ผมไปทำอะไรนะ ตอนนี้เรามี point 380นะครับ ไปเปิดกาชาหน่อยสิมันดี เปิดได้แค่2ทีเอง เปิดทีเดียวแล้วกันบอกว่า เดี๋ยวนะมันมี2แบบ อันนี้ต้องเปิด 3,000 เลย 3,000 เหรอ อันนี้เปิด 300 อ่ะดูดิ อันนี้น่าไม่แน่ใจว่าเป็นตัวละครหรือว่าเป็นของนะ มาดูกันทีว่าคืออะไร หยอดก็ให้ น้ำมันจากขี้มด เฮ้ย เป็นสีทองว่ะ <laughs> ปุ้มเขาให้ โอ้ ได้สีเงิน <laughs> กึกกือเลยว่ะโธ่ชีวิตกูมันเศร้าจริงๆ อัปเกรดตัวละครได้ปะเนี่ย อย่าบอกนะว่าเราต้องไป craft ก่อน นี่ไงเอ้ย อ๋อ นี่ไง อัปเกรดตัวละครแบบนี้นี่เอง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไง มีสายด้วยนะครับ นี่สาย fighter สาย tank สาย ranger สาย assault นะครับ สาย support อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อ พระเอกนี่เป็นสาย support เหรอ นี่แต่พระเอกมัน ไม่มีอะไรเลยนะครับตอนนี้ ไม่มีใครมีอะไรให้อัปเกรดเลยตอนนี้ แอ็กซาล่ะ เราดูจากตรงนี้นะของเนี่ยไม่มี สาย ranger ไอ้หมอนี่มันออกไปแล้วมันก็ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยเหรอ อันนี้คืออะไรเนี่ย skip ได้ไหม skip 40 gem อ๋อ เป็นการออกไปป่าเพื่อหาของนะครับ จะมีสมุนไพรกับ เขาเรียกว่านะ กับอะไรเนี่ย ลืมแล้ว <laughs> อันนี้คืออะไรเนี่ย ท่อนไม้ ถ้าเราอยากจะได้ของเลยก็คือต้องกด skip เนาะ อันนี้เป็นอีเวนต์อะไรไม่รู้ทุกคน อ๋อ อ่านอีเวนต์ เฮ้ย อีเวนต์ก็สามารถเข้าไปเล่นได้ว่ะ
見せてやる。
แสดงว่าอีเวนต์นี่มันจะ drop ของพิเศษนะคาดว่า
実験のお時間だ。
順調。
สู้กันเข้าไป
このまま攻める。
Dr.STone
科学のとっておきってやつだ。あと少しだな。
Dr.STone
戦闘開始。負けられない。今日様のため。
เอาไอ้นี่ตายเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวทุกคน
戦闘開始。
combo หน่อยสิ combo หน่อย
っておきってやつだ。
อ้าว กดฟื้นฟูก่อน โอ้มันจะสู้ไม่ค่อยได้ทุกคนดูสิ
楽しい楽しい実験の時間だ。
นะโอเครอดเว้ย อันนี้ก็คือฮิวเลือดเนาะ
っておきってやつだ。
มันตีใครวะทุกคน
科学文明のレベルアップじゃねえか。
อ๋อ นี่ไงตีบ้านเขา
100億万点やるよ。
โอเค นี่ไง อัปเกรดเลเวลด้วย อ๋อ มัน drop ของตามนี้นะครับ ถ้าเราอยากเล่นต้องมาเอาของเนาะ แต่ผมขอดูตรงนี้ก่อนว่าทำไมมันไม่ปลดล็อกให้ ชั่นเดอะคอมพีสเตจ2เหรอ ต้องใช้ key วะทุกคน เราจะไปหา key มาจากไหนวะ พูดตลกปะเนี่ยไม่มี key นะ เอา key มาจากไหนวะ ID ขออนุญาตดูก่อนเอา key มาจากไหน อันนี้เป็น mission นะ เล่นจบก็จะได้ของมา key อ่ะไม่มีนะ key อยู่ตรงไหนทุกคนเม้นบอกหน่อยนะ shop นี้ขายแต่ปลากับเพชร นี่ก็เหมือนกัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โน้ตป่ะ ไม่ใช่ เช้งอะไรวะเนี่ย อันนี้ก็คือของที่ได้มาเนาะ เฮ้ยแต่หา key ปลดล็อกด่านไม่เจอแล้วก็มันเป็นยังไงวะเนี่ย เม้นบอกหน่อยแล้วกันนะถ้าใครรู้นะจ๊ะนะจ๊ะโอเคก็ เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ ผมหา key ปลดล็อกตัวนี้ไม่เจอนะ เดี๋ยวไปหาวิธีปลดล็อกตรงนี้ก่อนนะ ถ้ารู้เดี๋ยวเอามาบอกนะครับทุกคนนะโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีเกมอะไรน่าหนุกเดี๋ยวเอามาแนะนำกันอีกแล้วกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม